สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย ต้องบอกว่าผังรายการใหม่ของโมเดิร์นไนน์มีแต่รายการน่าดูทั้งนั้นเลย
ในงานแถลงผังรายการใหม่ครึ่งปีหลัง Entertainment and Beyond ของ โมเดิร์นไนน์ทีวี มีผู้จัดจากบริษัทชั้นนำมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยมีรายการเก่าและ 20 รายการใหม่ที่จะมาสร้างสีสันทางหน้าจอ ด้านละครแฟนๆ จะได้ชมหมวดโอภาสเดอะซีรีส์ปี 2 วงคำเหล่าคฤหาสน์เพี้ยน ลูกพี่ลูกน้อง และละครหลังข่าวเรื่องสาวน้อย และ 5 บิ๊กโชว์ในช่วง prime time จากผู้จัดใหญ่ยักษ์ของวงการ ได้แก่รายการ VIP โฉมใหม่ของบ้านโพลีพลัส รายการคาหนังคาเขาของกันตนา รายการ Women Voice คนไหนหัวใจเลือกของทีวีทันเดอร์ รายการดาวท้าดวลของ Workpoint และรายการพราวของ JSL
VP ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ปีที่ 8 แล้วนะครับ ทีมงานทุกคนก็เพิ่มความเข้มข้นทั้งสาระและก็บันเทิงเสมอทำให้ทุกคนดูแล้ววันรุ่งขึ้นก็อยากจะเอาไปคุยต่อกับเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ดู VIP ไหมโอ้ยแขกคนนี้ดีนะ ประทับใจอย่างนั้นอย่างเงี้ยครับ
สำหรับรายการประเภทวาไรตี้ที่เน้นความรู้แต่ดูสนุกมีรายการว้าวแหวนแหวน รายการวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมที่ย้ายมาอยู่โมเดิร์นไนน์รวมถึงการหวนกลับมาทำงานพิธีกรคู่กันอีกครั้งในรอบ 20 ปีของต้อยเศรษฐาและตุ๊กญาณี ในรายการเกมโชว์ยอดนิยมในอดีตอย่างมาตามนัดรีเทิร์น
มีคนถามว่ามาทำไม
แก่นจริง ๆ ของเกมโชว์มันคือความสุข
เพราะฉะนั้น
แล้วความสนุกหน้าตาก็เหมือนเดิม หน้าตานะผ่านมาเป็น10 กว่าปีก็หน้าตาเราก็เหมือนเดิม
ผมว่า ใช่ตุ๊กก็ยังเหมือนเดิมนะฮะหน้าตาเหมือนเดิม
พี่ต้อยอ่ะ
เสียงเสริมเหมือนเดิมแต่แก่ไปนิดนึงเท่านั้นเอง
มันยิ่งกว่าเดิมคือรุ่นแรกนะสมัยก่อนนะยังไม่มีผัว ก็ยังมัน
เกี่ยวอะไรวะ
ตอนนี้ผัวเลิกมันกว่าเดิมอีก
โดยรายการต่างๆ เหล่านี้จะเริ่มสร้างสีสันผ่านหน้าจอโมเดิร์นไนน์ทีวีให้ได้ชมกันเริ่มวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเมืองหลังรายการ Thailand Got Talent 2012 ซีซั่น 2 ที่ออกอากาศไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ปล่อยให้หญิงสาวผู้เข้าประกวดมาถอดเสื้อโชว์การใช้หน้าอกวาดรูป ล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ตักเตือนไปทางผู้ผลิตคือบริษัท Workpoint ว่าไม่เหมาะสม และอาจเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชน ด้านเสี่ยตาก็น้อมรับพร้อมได้ปลดสาวใจกล้าออกจากรายการทันที
คุณสุภาพสตรีเนี่ยก็หลุดไปตั้งแต่วันที่ลงจากเวทีวันนั้นแล้ว คือไม่ได้มีอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไง แล้วก็ใครจะตำหนิเราเราก็น้อมรับนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษ
เราไม่ทราบมาก่อนเหรอคะว่าเขาจะใช้หน้าอกวาดรูป
เราคิดว่าเขาน่าจะใช้ตัวเขา คือถ้าผ่านตรงนั้นมาเนี่ย เราก็ไม่ให้ผ่านต่อไปอยู่แล้วนะฮะ เราเข้าใจทั้งหมดทั้งมวล
เคลียร์กันได้ลงตัวแล้วค่ะ หลังยืดเยื้อมานานสำหรับคดีที่ฟิล์มเป็นโจทยื่นฟ้องหมิ่นประมาทนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์ที่เคยออกมาวิจารณ์กรณีเรื่องแอนนี่บรูคจนทำให้หนุ่มฟิล์มเสียชื่อเสียง โดยวันนี้ทั้งคู่ได้ไกล่เกลี่ยยอมความกันเสร็จสิ้นแล้ว และนางระเบียบรัฐได้ยอมขอโทษฟิล์มและคุณแม่คมมนของฟิล์ม หลังจากนี้จะรักฟิล์มเสมือนเป็นลูกชายอีกคนส่วนมหากาพย์ลูกไควาระหว่างฟิล์มกับแอนนี่ยังไม่จบ โดยล่าสุดมีคนตาไวเห็นฟิล์มโพสต์รูปผู้ชายคนหนึ่งลงใน Facebook พร้อมอ้างว่าคนนี้แหละคือพ่อตัวจริงของน้องทีคายุ
คือผมไม่ได้เคยเอารูปใครขึ้น มีแต่เขาส่งกันมา คือคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วครับ คือว่าเขาส่งกันมาเฉยๆ ผมไม่เคยไป ละเมิดสิทธิใคร ผมก็ไม่เคยที่จะไปเอาชนะใคร แต่สิ่งที่ผมรอคอยอยู่ตอนนี้ก็คือความยุติธรรม ซึ่งให้กับตัวผมแล้วก็เด็ก อย่าพูดเลยครับว่าให้เด็กเขาตัดสินใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกแหละครับ อยู่ดีไปให้เขาตัดสินใจว่าใครเป็นพ่อ แล้วดูครับว่าการกระทำของคุณเนี่ยมันถูกหรือเปล่า ผมรอคอยความชัดเจน ผมรอคอยสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วผมก็รอคอยในสิ่งที่คุณทำไว้นะครับ แล้วผมก็ เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเอง และก็เด็กคนนี้ครับ
ซึ่งชาวโลกไซเบอร์ก็ได้นำภาพบุคคลดังกล่าวมาเทียบกับหน้าน้องทีคายุจนเป็นที่ฮือฮา ในขณะที่นายสมยศศรีสมบูรณ์ที่อ้างว่าเป็นคนชักนำให้หนุ่มฟิล์มเข้าวงการนั้นได้ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทหนุ่มฟิล์มไปเมื่อวานนี้ พร้อมท้าทายให้ฟิล์มไปสาบานที่วัดพระแก้วว่าเคยรู้จักตนหรือไม่ เจ้าตัวก็ตอบมาว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันได้อะไรขึ้นมาครับ แต่ก็มีคนเขาแบบโทรมาแซวๆอะไรเงี้ย
เค้กมาฉลองครบรอบเลยนะฮะ
เอาเหรอ ก็เนี่ยก็ได้แต่ยิ้มอย่างเงี้ยแหละครับ
หลังจากมีรูปที่อ้างว่าเป็นผู้กองหมีว่อนอินเทอร์เน็ต แต่สาวแพนเค้กก็ยังไม่ยอมฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่ แถมเวลาถูกสื่อถามถึงเรื่องผู้กองหมี เจ้าตัวก็มักจะไม่ค่อยอยากพูดถึง จนมีข่าวมาว่าที่แพนเค้กไม่ยอมเปิดตัวเป็นเพราะผู้กองหมีไม่หล่อไม่เท่
ที่แพรไม่ยอมเปิดตัวหนุ่มคนนี้เพราะเขาหน้าตาไม่ดีไม่หล่อหรือเปล่า
อ้าวอันนี้ไม่มีคอมเมนต์ค่ะ
กระแสข่าวมันประมาณว่าแบบไม่เหมาะสมกับแพนอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นอะไรกลัวพี่เขาจะเสีย self ไหม
ก็มันยังไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะคะก็แพนยังสามารถทำทุกอย่างได้ตามปกติเหมือนเดิม
หลายๆคุณลุ้นอยากเห็นตัวจริงจะมีโอกาสแบบจูงมือกันออกมาอะไรเงี้ย
อะไร อะไรเนี่ย <laughs> ก็เป็นแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
ก็เรียกว่ายังไม่พร้อมเปิดตัว
ก็ยังไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะคะไม่ได้มีอะไรที่ปิดบังหรือว่าอะไรเพราะฉะนั้นก็ happy ในช่วงเวลานี้ค่ะ
โฆษณาเดี๋ยวนี้ไอเดียเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ไม่เชื่อลองดูสิ